รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โควิดมากลายเป็นวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสของศรีไทยอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเราจำเป็นนะจะต้องถอยกลับข้างหลังมาอีกก้าวหนึ่งก่อนแล้วมาตั้งตัวใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะลุกต่ออีกทีหนึ่ง
Biz Master วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาบุกอาณาจักรศรีไทยซุปเปอร์แวร์ hub ของการผลิตและส่งออกสินค้าเมลามีนที่ได้มาตรฐานมอกอันดับหนึ่งของโลก อาณาจักรแห่งนี้ซ่อนความสำเร็จอะไรไว้ พบกับ Master ตัวจริงในวันนี้ครับ
โลกเนี่ยมันไม่รอเราทุกอย่างเนี่ยมันต้องการความรวดเร็วซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย อาร์ แอนด์ ดี คือสิ่งที่ตอบโจทย์
กว่า หกสิบ ปี แล้วก็ในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ คุณสนั่นความท้าทายจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับผมว่า ทำให้บริษัทของเราเนี่ยบอกว่า เป็นบริษัทที่เป็น Public Company อย่างเต็มรูปแบบนะครับแทนที่จะเป็นระบบครอบครัวนะ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็จะมี ระบบการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยง
ครับ
นะครับและทุกอย่างเนี่ยต้องมีข้อมูลที่เปิดเผยนะตรงไปตรงมาซึ่งผมคิดว่ามันจะดีสำหรับผู้ถือหุ้นทุกคนนะครับแล้วส่วนนี้นะครับจะทำให้บริษัทเนี่ยจะโตไปได้อย่างยั่งยืนนะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
ครับ อืม ครับ
ตอนที่มีวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ย
ครับ
ศรีไทยผ่านพ้นนะวิกฤตอันนั้นมาด้วยก็เนื่องจากเป็นบริษัท Public Company นะครับอีกส่วนหนึ่ง
อ่าครับ
เพราะทำไมเพราะว่าพวกเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาตรวจดูนะว่าความโปร่งใส การบริหารนะครับของศรีไทยเนี่ย บอกเขาบอกกูชื่นชมมากเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นไอ้ความไว้วางใจระหว่างเจ้าหนี้กับเราที่เป็นฐานะลูกหนี้นะครับ มีการเจรจาที่ราบรื่นมากครับ
ครับ อันนี้ก็คือจากวิกฤตต้มยำกุ้งถึงปัจจุบันครับ ปัญหาโควิด สิบเก้า ผมสังเกตเห็นว่าหลายๆโรงงานเนี่ยเขาปิด แต่สีไทยเนี่ยยังเปิดอยู่
ของสีไทยนี่เราคุยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะ
ครับ
ซึ่งโควิดนี่เข้ามาประเทศไทยตอนประมาณผมเข้าใจว่าเดือนกุมภาพันธ์
อันนี้คือเริ่มต้นครับ
ใช่แต่ทางสีไทยเองเราเห็นว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มชะลอตัว
อืม
ก่อนหน้านั้นสักหนึ่งปีครึ่งแล้ว
ครับ
นะครับก็มีการปรับโครงสร้างแล้วก็ปรับวิธีการบริหารจัดการของภายในองค์กรของเรามาก่อนแล้ว
คือมีการเตรียมพร้อมการรับมือในครั้งนี้ทำให้รอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้
ครับ ใช่ก็เลยว่าวิโควิดมากลายเป็นวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสของสีไทยอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็คือเราสามารถที่จะบอกกับพนักงานเราทุกคนได้บอกเราจำเป็นนะจะต้องถอยกลับ ข้างหลังมาอีกก้าวหนึ่งก่อนแล้วมาตั้งตัวใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะ ลุกต่ออีกทีหนึ่ง
อ่า
ในเมื่อโอกาสมันมาถึงซึ่งก็ปรับความเข้าใจนะเรามีการลด พนักงานไปถึงหกร้อยกว่าคนนะครับจากสามประมาณสัก
อ๋อ
สามพัน คนอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ ครับ
ซึ่ง ทุกคนก็บอกโอ้ยินดี เรา อย่าตายหมู่ฮะนะครับจะทำยังไงถึงให้สีไทยเนี่ยยังสามารถที่จะบริหารนะครับ
อืม
ให้บริษัทของเราเนี่ยอยู่ได้
ครับ
อย่างเขาเรียกว่ามีความแข็งแรง ฉะนั้นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม
เราไปดูเรื่องสภาพคล่องนะทางการเงินของบริษัทก่อน เราบอกตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
บอกว่าปีนี้ ไม่จำเป็นจะต้องได้เป้าเกี่ยวกับไอ้เรื่องการตั้งยอดขาย
อ่า ครับ
นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือขายแล้วเก็บเงินได้
อืม อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยกันในการทำธุรกิจ
ใช่แล้วก็พวกสินค้าที่ ค้างอยู่ตั้งหลายปีนี่พยายามที่จะขายออก
ครับ
ให้ เกิดแปลเป็นสภาพเป็นเงินสดเข้ามานะครับเราก็ประสบความสำเร็จดีนะทำให้ปีนี้โอสีไทยนี่ตัวเบามากเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ เห็นว่ามีการนำเอา Innovation มาใช้การพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี หรือแม้กระทั่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในโรงงานนะครับ
เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าเรา ยังมุ่งอยู่กับพวกสินค้าเดิมๆเนี่ยเราเรียกว่าอาจจะคือกลายเป็น
ครับ
commodity ไปละ เรามีทุกคนก็มีเหมือนกันฉะนั้นสิ่งที่เราจะฉีกแนวเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าเราสร้างทีมเกี่ยวกับพวก engineer
ครับ
ที่แข็งแกร่งมาก เรามีการสร้างระบบ supply chain ของเราที่เข้มแข็งมาก ฉะนั้นสองจุดนี้เนี่ยทำให้การผลิตของเราเนี่ย มันจะสามารถจะรุก ขึ้นก้าวหน้าไปอีก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเพียงแต่ทุกวันเนี่ยมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือเขาเรียกว่าการบริหารแบบดับไฟหน้าบ้านอย่างนี้
โอ้ไม่ไหวครับ
มันคงไม่ไหว ฉะนั้นเทคโนโลยีของโลกเนี่ยมันไม่รอเรา
ครับ
ฉะนั้นเราทุกอย่างเนี่ยมันต้องการความรวดเร็ว นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย อาร์ แอนด์ ดี คือสิ่งที่ตอบโจทย์
ครับ
นะ ฉะนั้นไอ้การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆจึงเป็นงานหลักของศรีไทยซุปเปอร์แวร์ในปัจจุบันครับ